มันจับบอกว่าจะเอาหน่องไปจังไรบ่แห้งแล้วลูกกูอยากกินจุกินนม
นานๆทีมาหนึ่งพี่น้อง ยังกินนมอยู่บ่ป้า
อืม
ทักทายสบายดีพี่น้อง
หายกินคำมันถามกินน่ะกู
มาเวียกหน่อยหนึ่งก็เลยมาแวะ แวะมาใหญ่จอยพี่น้องป้าถูตารางเฮือนจากแม่นแปน บ่ได้เข้ามาบ้านแต่เฮิงๆแหละ ยังดำบ่อีแล้วอยู่หน้าน่ะ เฮ็ดไผเฮ็ดน้ำน่ะ
เมื่อยกูนั่นไปหาหมอหากนมากู
เจ้าคือว่าแห่งกระจอยบ่
อืม
พาอันมุกดามาหาปีใหม่เพิ่นมุมเพิ่นมาลินมักเสเดอร์นะหันบ่คงน่ะ แล้วก็กินขนมปากมอมแมมอยู่อะทุญาดู
อืม
น้ำตาไหลเวอร์อีกนะ
เด้งดึง
เต็มเด้อ
เจ้าละอยู่เฮือนกับหลาน
อืม
ไผสาขาท้ายให้
ฮัน
เออ โหไอ้ซื่นก็บ่ได้ขึ้นมาเลย
โอ้โอ้โอ้
หาเงินเป็นหาเงินขนาดเนาะ
โอ้
จะมาแล้วเนี่ยมันเก่าครับ อยากซื้อเฮ็ดไปหาหาเขามันจะมา
อืม บ่อนปีใหม่นอนได้อันน่ะลอย
บ่ ถ้านอนก็นอนโอ้
ยังนอนอู่อยู่บ่ มันกินนมอันนั้นนะพอหมดนะเราจืดนะเออ
มากูมันจะไปนอนลงแล้วกูจะไปใส่
เอออ้ายเอาน้องไปใส่เนาะ คือสิบ่ส่งมาง่ายดอกลอย ว่าสิเอาว่าสิเอามาพ้อก็ลองเบิ่ง
เดี๋ยวดูปะ
ก็จะหึงอะไร
เมื่อเดี๋ยวดูนะเมื่อ
ว่าเจอมากทุกคนจะเจอโทษ
เมื่อตา เดี๋ยวดู
ไง
เออ
อยากไปน้ำหักสิว่าไปเดียว
โอ้ยเมื่อยแล้วก็ย่าแหละ
เออ
เมื่อกูอยากไปน้ำอยากไปน้ำอยู่
อย่าอมนะลอย
กูอยากออยตายอยู่กู
มันพาไปหลินทางไหนใส่ตะเก้านะ
อยากไปเงี้ยอีซ่อนไงนะ
อืม ถ่ายอยู่หั่นแล้วแม่แม่มาเบิ่งถ่ายคลิปในเฮือนนี่นี่ บ่ได้มาเมื่อเขามาแต่เฮิงล่ะ เบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านต่างกับอยู่หน้าอยู่ อยู่บ้านยามนี้ก็เขียวอยู่ เขียวหญ้าอืม ป้าต้นก็โดนน้ำ โอ่งน้ำนี่บ่มันยุงปะโทบ่นี่นะ
กูจะหาเขาไปละโอ้ยยัง
เออ
เอาอย่างนี้ถูกใจบอลนะได้ก็ ถ้าเขาถูกเอาแต่บอลนะ
ยังลายบ่ดำนานะ
นั่งจะครั้งสี่เท่าคนมา
ป้าสามสี่เศร้าพู แถวนี้เนี่ยยังลายบ่คนดำนะสะปะ
ก็
แล้ว บ่จัก
กะหวานเนาะ
เออ
พูดมาเป็นหวานหน้าก็มาหน้าก็เองอะดำ
อืม มีแต่ลุงแฮนน่ะคาดไทยเกิดติงกับตูนละดำ ป้ายุงเนาะนะนำก้นอีลอย
จะดังไพ่ละ
บ่พอปีใหม่ซ้ำ
เนาะ
ยังเอาไว้เด้อจนได้เมื่อเด้อ
คือมาไวเมื่อไวอยู่แค่
เมื่อ จิ๊
ห้วยบ่พอปีใหม่เฮ้ย
ตัวเห็นหนาจีใหม่เลย
บ่เห็นหน้าปีใหม่เลย
โอ้ย
แต่มันจะตัด
ว่าสิแวะมาหาเบิ่งหน้าปีใหม่ก็จักบาทบ่ได้เห็นแต่หึงแหละ ผมมันยาวแล้วเนาะป้า บ่คือแล้วผมอีอันนี้เนาะ
บ่อยหมัดนะเลยมือบ่อยอันนี้หมัดจะว่าง
ให้น้องลิ้นนำ
อี ตุ้มตัวเองนี่
หึ ญาติละแล่นได้บัดนี้ ก็มันพอปีใหม่มันสิได้เนาะปีใหม่ฮดคือเก่าอยู่ ป้าหยาบ่มีงัวกินบ่นี่ป้า
นั่นแหละว่าเขา
กอผู้สิไข่อิหยังก็สมาสูงก็ดอกกระเดียแท้น่ะ
เขายังใช้แค่
เออ ก็ไหว
อามาจะเจ๊ไว้นี่ร้อย
ป้าตารางเฮือนกับแป้นกับแป้นอีหลีอหลอเนาะ
ไว้ แล้ว มูตัวน้ำมีน้อยเนี่ยจะเอาไว้เลย
เออจะนอนกับแม่ก็คอแล้วก็เอามือนี่
มันจะเป็นนั่นเป็นนี่คือหลดเหมือนนะกู
เป็นหยังแน่ใส่ไปกวนนะป้า
โอ้ยมันจะว่าพุ่งว่า ทับเหลือนั่นเหลือ
เป็นจั่งใด
ตั้งแต่นั่นพุ่งเหลือ
ในใส่ในพุง กินข้าวก็แซ่บอยู่บ่
ก็นั่นแหละ
อย่าขึ้นไปได้อย่าขึ้นไปได้
โอ้ยตอนนี
คุณแม่ลูกก็ไปลูก้
ได้หลายบ่เฮ็ดนะ ให้ไปหาได้อยู่บ่
เอานะ บ่ได้ขึ้นเฮ็ดนะกูน่ะบ่รู้ไปหา
เฮ็ดก่อนนี่คือสิยังบ่ทันออกเนาะ
ลูกกูดังหน้าบ่ได้กินเฮ็ดจ้ะ
อามาอามาเลย
เออซุเพิ่นก็ยังบ่ได้แล้วบ่ได้จ้างแล้วหั้นเนาะ มันจะดำเอง
ดูน่าจะ ดูน่าจะ
เอามา ในเรื่องพอบอกเป้เขามาว่า เขาเจ้าไปยกกาให้
อืม
เป็นจ้างเขาไปยกกาให้จ้ะวะ
อืม
ไม่ใช่ลำ
พอเป้ก็บ่ได้คาดได้ไทยเป็นบ่ซะ
เด้งนะนะ
อืม
ลุงเป็นประกาศผู้ชายแล้วก็ดำ
อืม
นั่ง นั่งนั่ง
เห็นบ่ลูกแม่เอิ้นนะโดย
นะ
โดย
ว่าเป็นยังไง
แจ้งอยู่ได้บางคำก็
อืม
บ่นี่แจ้งไว้ ปีใหม่ว่าแจ้งแล้วเนาะ
อืม
คือสิแจ้งก็อีรออยู่ คือสิเว้าเป็นเบิดอีหยังกะ
อ่ะมันก็จ้างอ่ะ
อืม
เป้มาของบอกเป้
เออ ดี มันสิกัดหึหึ
เออ
หมูลงหมูลงหมูลง ลงมันสิกัดนะหมู
เออ เออ
เบิ่งกว่า
อืม เสียงดังเลยจ้ะ
อืม ไปเมื่อปะ อืม ป้าป้าบ่เห็นปีใหม่ซะเมื่อป้า ไปลูกหมู่ป้า
บ่นะ มาติดตาที่ไหน
ถ้าเราแล้วอยู่นี่เด้อมันค่ำแล้วสิเมื่อแล้วเด้อตีกงแรงกันนี่
บ่ได้
เพื่อเมื่อฮอดก็สี่โมงพุ่นแล้วนี่
บ่ เอา
อืม
อีไหน
อืมยังยัง
ไปไสก็ดื้อมึงกว่านี่นะขนาดบ่แม่นถิ่นตัวเอง
เออต้องให้ว่าปีใหม่เนี่ยโอ้ย
เอิ้นตาปลา
เออๆอย่าเฮ็ดแต่มาเด้อลูก อือๆๆๆๆ
เหนื่อยเอามัน
อย่า
น้องฮัตีละเตเด้อ
มันดื้อไปเถอะ
บอยรถถีบไอ้เป้จะไปขี่ได้
ละตี
ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นสิตกเด้อเด้อเพิ่นสิตกเออๆๆอย่าขึ้น เฮ็ดได้ขึ้นบ่ลูกขี่ขี่ได้ไดเอาขี่ได้ไดเอา
พี่
<laughs> ขี่บ่เป็น
พี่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 โอ้ยแกะคุณน่ะน่ะ
ฮัตีละต้องจื้อใหม่เนี่ย
โมซึ่งมาเบิ่งใกล้ๆจังหูจัก
บา มันบ่ได้กินนมนะมันกินนมแต่ตอนมันนอนซื่อๆหมุปะเออกินข้าว
เออกูน่ะ
กินอยู่
ตาเจ้าตาเจ้า
หนักตอนบ่ายท่านได้ป้อนอีกดูป้อนข้าวเอาหั่นแหละ
กลางคืนมันบ่อยากกิน
กลางคืนก็ลุกอยู่ เฮิงๆลุกเทื่อหนึ่งเทื่อก็ลุกคู่คืนมึงสิตกเอาสิตกเอา
มันบ่อยากไปกลางคืน
สิตกเอาเอาเอา
มันบ่กินข้าวแจ้งคนจกนั่นน่ะ
อืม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 
เออ มันก็จะ จกคือกัน
อย่าไกวนะโอ้โอ้มุมุมุ มุอย่าไกวลูกอย่าไกว บ่ไกว เมื่อคืนนี่ตื่นเมื่อคืนนี่ กลางคืนก็ตื่นตื่นแล้วก็บ่นอนเด้ออีนี่ เมื่อคืนนี่ลุกแต่สี่โมงบ่ได้นอนเลยจะมาฮอดนอนในหนึ่ง้
เอ ยนอนโอ้ย
หมูน้องสิตกยาลูกยา
อย่าลุกอย่าอย่านอนนอนลง
จึ้ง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  จึ้งวินหัวตางเด้อน้องวินหัวเด้อน่ะจึ้ง
นิดเดียว
เออหันแหละจึ้งบ่ต้องกวายหยุด
ติดด้วย
ปามันปามันมันสิวินหัวนะมันสิขี่รถเมื่อบ่ฮอดเฮือนนะ
โอ้ปีใหม่กูไม่อมที่ชาเฉยยัง
ที่จะมาดิมที่
เออ
บ่ายคนขึ้นให้ยากะอมชาจ้าตุม
ด้วย
อืม มันก็คือสิใหญ่สิไอ้นี่ก็อีร้อยอีบ่ปะ
ก็เป็นคนที่อยากบอกคือเรา
แต่ว่ามันสิแข็งเนาะ มันสิแข็งกระแดดอยู่จัก หมู่ขึ้นไปยังลูกลงมา คือสิเว้าเกี้ยง
ที่ใหม่จุดใดวะ
บักเต้มาห้องตี
อืม มันนึกว่าเองได้น่ะนะ <laughs> หากมันคือสิบ่มึนคืออีอันนี้
ลอยลอยตอย
แล้วตัว
มันแบบมันสิคนซื่อๆหั่นเด้
ผมไม่ช่าง มันคือชื่อ
อย่าเฮ็ดแต่หัวน้องนะหมูป้าหมู น้องสิตกแล้วหมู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  อีหมูน่ะมักสอมันน่ะ ใช้เกิบแม่นะมาปะปะ แน่แม่ถือเกิบคนละกิ่งมานี่ ไปหาหมอนะเขาเอายาให้กินบ่ปะ เอายาให้กินแล้วก็กินแล้วบ่ไข้บ่
ว่า บอกอ้อยเอาลูกกูไปโอ้ย บ่หายบ่
ไอ้เนี่ย
เออมันยังลูกอ่ะ โอ้ย
อืมอืมอืม
ให้บายแน่
โอ้ย บายก็บ่ได้
หึ ไปเมื่อบัดนี้ไป
บายบาย
บายบายแม่เฒ่าบายบายแม่ใหญ่บายบาย
เออ อืมปีใหม่หน่อยบายบาย
เมื่อก่อนเด้อบอกแม่ไทยดู
ดูเห็นหนาที่ใหม่เลย
บอกมา
เมื่อน่ะปีใหม่เลย บ่เห็นเลยมาบ่พอปีใหม่ เห็นเจ้าทมน้ำหมากนี่เห็นบ่
คมลูกกัน นี่ คม คม โอ้ยจะเกิดมาเด้อ น้อยคอยเอาออกอย่างเงี้ยเอิกแม่ น้อยน้อยอีกจ้ะ โทษไงโทษอ้อยไงเกิด
น้องไผเคียนยัง
เด้ปีใหม่มาแล้วประหลาดปีใหม่ไปลูกไป เด้ผู้เบิ่งดูผู้ปีใหม่ย่างต้องต้อยต้องต้อยผมปีใหม่นะยาวมาหายาวนะ
อันนี้ก็ ย่ายอยู่เฮือนกับย่ายงัวให้พร้อมเด้อเสียไปดำซอยเขา
นู่นน่ะที่ที่ไหนที่ตั้งดูที่ไหนที่น้ำเนี่ยแบบนี้
ยังไง
ไป
ว่าบ่ย่ายไปได้แค่สิเบิ่ง
รถได้ลูกรถได้รถได้ หมูอย่าพาหนูอย่าอยู่น้องไป อีน้อยบ่ได้เอาเกิบเข้ามา ญาติแล้วปีใหม่นะเจ้าถิ่นนะญาติแหละ ป้าเธอมันเตี้ยมาทึดมาทึด
โอ้มันดื้อเด้อเด้อ
มันดื้อแล้วบ่ พี่มาไว้มาไว้ อืม มาเฮียงกันบังดู
เจ้ามาใส่แข้งอะมืออะฮู้
ป้าลอยป้าป้าป้าน้อง
อยากแลกกันที่ไหนและ
ไปต้องรถต่อไป
อ่ะกอดบากันดูป้าเถอะ ผู้ ผู้ อันบ่ตันอีกแหละหูลูกเขาเบื้องหนึ่งนะป้าเอ้ย เบียดเลยเบียดเลยไปหาปีใหม่ไปจากเมื่อไป ผมมันหนาดกอีหลี
ไอ้ที่ไหน
ไม่ไงใช้จังหวะบ่พาคนมา
นู่นนั่นที่เอาตรงที่ใหม่เนี่ย
บ่
ใช้กระยาเขาก็ป้าเอาไปให้เอาเหาะ
มาแต่ไส
ให้มาเจาะบ่
คือเป็นขี้มูกแล้วมาแต่ไส
ร้อยเบิ่งจมูกว่า โอ้จมูกน้องน่ะอ้อยเอ้ย แห้งน่ะเอาลงมาแม่
เพิ่น แต่เก่าคือสาวใส่สาวใส่เนาะนางอันนี้เพิ่น
เจ้าจะเอาเปลือกมืออักยาอย่างก็
ไปก็เด้อพี่น้องเมื่อก่อน หาปีใหม่ดิลูกป้าป้าไปหาปีใหม่ปะ
มา
ไปหาปีใหม่ปะ หาปีใหม่ดูแพงปีใหม่ดู
เอือบกระหุบมืออื่น
แพงดูแพงดูหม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 ูน้องหมูหมู
นี่แหละผม
แพงดูแพงดู แพงดู
เนี่ยยางก็ขาดขับเบิ้ง
แพงปีใหม่ดู เออใหญ่มามันกับขาวเนาะ
เปลือกมือโอ้ยงาน